ครับเพื่อนๆและตอนนี้ผมก็อยู่อีกวัดหนึ่งนะฮะก็คือเป็นวัดสวยอีกวัดหนึ่งนะฮะเป็นวัดของสมเด็จพระสังฆราชอัมพรอัมพโรนะฮะ นะวัดราชบพิตรนะครับนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ เพื่อนๆเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปอยู่พักใหญ่นะฮะก็เพิ่งจะรู้ว่าเจดีย์ต่างๆนะที่อยู่นอกวัดเนี่ยก็คือเจดีย์ของ ที่ใส่ อัฐินะครับของ เชื้อพระวงศ์นะครับเชื้อพระวงศ์ของพระมหากษัตริย์นะครับก็มีทั้งอนุสรณ์เจ้าจอมมารดา มี อนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาราชวงศ์แขอะไรพวกนี้ครับมีเยอะฮะแล้วแต่เราจะดูนะครับ แล้วก็มีทางด้านในก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับนะมีทั้งแบบ ตะวันตกก็มีนะครับแบบ ไทยเราก็มีนะครับ